สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่าน วันนี้สุวรรณาก็จะมาเปลี่ยนฉากใหม่ในการเล่าเรื่องนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องตรง สระน้ำนะคะ ซึ่งเป็นสระหนองปรือค่ะ ที่เขาใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกายกัน ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ วันนี้สุวรรณาก็ได้มา ออกกำลังกายค่ะ เมื่อเสร็จ จากภารกิจแล้วก็ ถือโอกาสค่ะจะมาเล่าเรื่องให้ FC ฟัง เกี่ยวกับเรื่องของงูจงอางนะคะ ที่เป็นงูจงอางที่เป็นผู้ผัว ขออนุญาตนะเป็นคู่ผัวตัวเมียกันนะคะ ซึ่งเขาก็มีความดุร้ายนะคะ อาจจะเกิดจากว่าเขาหวงไข่ของเขานะคะ งูจงอาง ก็เรื่องก็มีอย่าง ที่จะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะ FC ก็คือว่าเมื่อครั้งนั้นพ่อก็ได้พาแม่พาสุวรรณาแล้วก็น้องๆค่ะ น้องสุวรรณามี3คนนะคะ เมื่อครั้งนั้นก็เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย แล้วก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ ส่วนตัวสุวรรณาเองก็อายุประมาณสัก5ขวบกว่าๆนะคะ สุวรรณาจำได้นะคะ คุณพ่อก็จะมีอาชีพทำไร่ทำสวนนะคะ ปลูกผัก แล้วก็ สุวรรณาก็จะมีหน้าที่เป็นคน เอาผัก ขึ้นรถโดยสารไปขายที่ตลาดปากช่องนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ พ่อได้พา แม่แล้วก็ลูกๆไปปักหลักทำมาหากินอยู่ที่นั่น บ้านก็จะอยู่ ติดใกล้กับภูเขานะคะ แล้วก็มีคลองน้ำล้อมรอบที่นะคะ ที่ก็จะมีประมาณสัก 57 ไร่นี่ค่ะ FC เมื่อครั้งนั้นนะคะ สุนาจะต้องช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานทุกอย่างนะคะ แล้วก็ช่วยพ่อช่วยแม่ดูน้องเลี้ยงน้อง ในขณะที่พ่อกับแม่ไปทำงานนะคะ สุนาเป็นลูกคนโต ก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ พ่อก็บอกว่า เวลาจะไปหาเก็บผักเก็บหญ้าหาปูหาปลาในคลองอ่ะ พ่อก็บอกว่า มีอยู่ที่ ที่หนึ่งเป็นคลองซึ่ง ชาวบ้านทุกๆคนเขาก็รู้ดีนะคะว่า ตรงนั้นมันเหมือนถ้ำนะคะ เป็นหลืบหินนะคะ ก็เป็นคลองน้ำนั่นแหละ มันจะมีงูจงอางนะคะ อยู่2ตัว ซึ่งเป็นคู่ผัวตัวเมียกัน พ่อก็บอกว่าอย่างนั้นนะ ว่าใครเข้าไปนี่ ก็จะโดนนะคะ จะโดนขู่โดนไล่ ชาวบ้านนะเคยถูกทำร้ายมาแล้วตรงนั้น พ่อก็ห้ามสุวรรณาไว้ว่า ห้ามเข้าไปในเขตนั้นเด็ดขาด มันอันตราย เพราะคนในหมู่บ้านเขาก็รู้กันดี เขาจะไม่เข้าไปยุ่งตรงนั้นค่ะ FC สุวรรณาก็ รับปากพ่อนะคะ แล้วพอ มันมีอยู่วันหนึ่งใน FC มันก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ สุวรรณาก็ลืมนึกถึงคำพูดของพ่อนะคะ คือไม่มีเลยค่ะ ไม่ได้นึกได้คิดอะไรเลยนะคะ สิ่งที่พ่อกับแม่เคยห้ามปรามแล้วก็บอกไว้นะ ด้วยความเป็นห่วง วันนั้นสุวรรณาได้นำสวิงนะคะ สวิงซึ่งเขาเอาไว้ช้อนปลาช้อนกุ้งนะคะ นั่นก็เป็นเครื่องมือของสุวรรณานะคะ ที่สุวรรณาจะต้องเอาไป ลงคลองนะคะ เพื่อหา ปลาหาหอยหากุ้งนะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์สุวรรณาก็จะลอยคออยู่ในแม่น้ำนะคะ ตลอดทั้งวันแหละ เล่นน้ำว่ายน้ำมา หาผักหาปลา ไปด้วยนะคะ แล้วสุวรรณาก็จะ ได้นำหม้อนะคะ หม้อเบอร์ 32 นะคะ เอาไปด้วยเพื่อเอาไว้ใส่ ปลาใส่กุ้งใส่หอยใส่ผักที่เราได้อะในคลองน้ำอะนะ สุวรรณาก็นำเชือกปอฟางนะคะ มามัดหูหม้อข้างหนึ่งนะคะ แล้วนำเชือกอีกข้างหนึ่งก็มาผูกกับเอวของตัวเองไว้นะคะ แล้วก็นำหม้อไปลอยน้ำนะคะ มัดเชือกผูกกับหูหม้อกับเอวไว้เพื่อไม่ให้หม้อลอยไปจากที่อื่น เวลาเราว่ายน้ำลอยคอไปอ่ะ หม้อก็จะลอยตามเราไปด้วยตรงนี้นะคะ FC สุนาก็ได้ลงไปใน คลองตรงที่มีงูจงอางอาศัยอยู่นะคะ สุนาก็ รู้สึกว่ามันเงียบนะคะ น้ำก็ใสนิ่ง เห็นปลานี่เต็มไปหมดเลยค่ะ ทั้งกุ้งทั้งปลาเต็มไปหมดเลย หอยก็เยอะแยะมากมาย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ค่ะ FC สุนาก็ได้มองไปที่ถ้ำที่หลืบหินที่พ่อบอกนะคะ ก็ไม่เห็นอะไรนะคะ ก็เห็นเพียงแค่ ไม้นะคะ ไม้เลื้อยที่พันกันไปกันมา FC สุนามองเห็นอย่างนั้นนะคะ สุนาก็ไม่ได้คิดอะไรแล้ว เพราะว่าเห็นปลาเห็นกุ้ง แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากว่าวันนี้เราจะได้นำ ปลานำกุ้งนำหอย ไปให้พ่อกับแม่กับน้องค่ะ ได้ทำอาหารมื้อเย็นนะวันนี้ แล้วก็ปรากฏว่าเอาสวิงช้อนก็ได้ปลาได้กุ้งได้หอยเยอะมากเลยค่ะ FC สุวรรณาได้เกือบเต็มหม้อเลยนะคะ แล้ววันนั้นสุวรรณาก็ไม่ได้เก็บผักบุ้งผักแว่น แล้วก็ผักตำลึงนะคะ ซึ่งสองฝั่งคลองนะคะก็เป็นป่าทึบนะคะ ป่าทึบมีต้นไม้ทึบมาก ตรงนั้นนะคะ น้ำก็มีความเยือกเย็นสงบนิ่งนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับว่าเป็นที่ชุมของปลานะคะ ตรงนั้นนะคะ เมื่อสุวรรณาได้ กุ้งหอยปูปลาแบบ พอใจแล้วนะคะ มันก็ใกล้จะค่ำแล้วพลบค่ำแล้วสุนาก็นึกถึงเดี๋ยวแม่จะ รอนะคะ เพราะเราก็ต้องรีบเอา ปู ปลาหอยพวกนี้ไปให้แม่ทำอาหารมื้อเย็นนะคะ สุนาก็ดีใจมากเลย พอ กลับไปถึงบ้านนะคะ พ่อก็กลับมาจากทำงานพอดี พ่อก็ถามว่า วันนี้ไปหาปลาหา ผัก มาจากทางไหนลูก พ่อก็ถามสุนาก็เลยบอกว่าสุนาก็ไปหาตรงที่คนอื่นเขาไม่ได้ไปหาแหละพ่อ เนี่ยสุนาได้ปลาได้หอยได้กุ้งมาเยอะแยะเลย พ่อมองสุนาแล้วก็ สุนาคิดว่าพ่อจะดุจะด่าสุนานะคะสุนามารู้สึกตัวอีกทีตอนเห็นหน้าพ่อนะคะ ว่าตัวเองทำผิดคำมั่นสัญญาที่พ่อเคยตักเตือนเอาไว้ ว่าห้ามเข้าไปในเขตนั้นมันจะเกิดอันตราย สุนาก็สะดุ้งแต่สุนาก็ พูดด้วยความสัตย์จริงค่ะ ปรากฏว่าพ่อไม่ด่าสุนานะคะ ไม่ดุไม่ด่าเลย พ่อก็ยิ้มนะคะ แต่สุนาจ้องหน้าพ่ออยู่ ไม่กล้าหลบสายตา แต่แววตาของพ่อแสดงอาการเหมือน ความเป็นกังวลเป็นห่วงลูกนะแต่พ่อไม่ดุไม่ด่าสุนาสุนาก็แปลกใจนะคะ แต่แม่กลับตกใจนะคะ แล้วก็บอกขอร้องว่าอย่าเข้าไปตรงนั้นอีกนะลูก มันอันตรายมาก มันเป็น งูจงอางมันมีพิษ แล้วทุกคนในหมู่บ้านเขาก็รู้กันอยู่ว่าไม่มีใครกล้าเข้าไป ในแหล่ง ตรงนั้นสุนาก็รับปากแม่นะคะ ว่าสุนาจะไม่ไปอีกแล้ว ตรงนี้นะคะ ต่อมาก็ สุนาก็แอบไปอีกนะคะ FC ก็มีแต่พ่อคนเดียวที่รู้ค่ะ ชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครรู้นะคะสุนามีเพื่อนรักคนหนึ่งสนิทมากนะคะ ชื่อบุญส่งนะคะ เรารักกันมากนะคะสุนารักมาก เวลาไปหาหน่อไม้ ไปหาผัก ไปหาปลา ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ถ้าเห็นสุนาก็จะต้องเห็นบุญส่งนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเขาไปเก็บเห็ดเก็บมะเขือพวง ไปเก็บมะไฟอะไรนี่ค่ะ คือเราจะอยู่กินนอนด้วยกันนี่ค่ะ ชาวบ้านเขาจะรู้ พ่อแม่ก็จะรู้ว่าเด็กสองคนเนี้ยรักกันมาก แต่ณสถานที่นี้นะคะ สุวรรณาไม่บอกบุญส่งนะคะ ไม่บอกเพื่อนนะสุวรรณาแอบไปคนเดียว แล้วก็ไม่เคยเล่าให้บุญส่งฟังในเรื่องตรงนี้ค่ะ ก็แปลกนะคะ FC สุวรรณา สิ่งที่สุวรรณาคิดอย่างนั้นก็เพราะว่าสุวรรณาเชื่อคำ สอนคำบอกคำสั่งของคุณพ่อนะคะสุวรรณาก็เลยคิดว่าถ้าเราจะทำอะไรเราก็ทำแต่เพียงคนเดียว เราอย่าไปบอกเพื่อนตรงนี้นะคะ สุวรรณาคิดว่าที่พ่อ ทำท่านิ่งไม่พูดอะไร สุวรรณาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพ่อ เขาเคยบวชเรียน แล้วก็เคยอยู่กับครูบาอาจารย์ที่เก่งสมัย ตอนที่เขายังเป็นเณรอยู่นะคะ แล้วอีกอย่างพ่อของสุวรรณาก็เป็น คนอยู่ในตระกูลเลี้ยงช้าง แล้วพ่อเขาก็เคยเลี้ยงช้างเผือกนะคะ พ่อเขาก็มีวิชามีประกรรมตรงนี้นะคะสุวรรณาก็คิดว่าพ่อสุวรรณาเป็นคนเก่งอย่างนี้นะคะ สุวรรณาก็ไม่ได้คิดอะไรต่อแล้วก็เชื่อพ่อ ในสัญชาตญาณของความเป็นเด็กนะคะ เชื่อว่าพ่อไม่ห้าม ไม่ดุเราไม่ห้ามเราว่าไม่ให้เข้าไปใน คลองในถ้ำที่มีงูจงอางอยู่2ตัวค่ะมีเป็นคู่ผัวตัวเมียตรงนั้นนะคะ สุวรรณาไปครั้งไหนก็เห็นแต่ มันเป็นแบบ FC เคยมีเห็นไหมคะมันเป็นไม้เครือนะคะเท่าแขนเนี่ย พันกันไปพันกันมาอยู่ตรงนั้นนะคะ FC สุวรรณาก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงนะคะ พ่อเขาก็ถามสุวรรณาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าได้เข้าไป ที่คลองที่ถ้ำตรงนั้นอีกไหมสุวรรณาก็ตอบพ่อนะคะว่า ก็เข้าไปค่ะ พ่อก็ถามว่าเห็นอะไรไหมลูกสุวรรณาก็บอกพ่อนะคะว่าไม่เห็นมีอะไรอ่ะพ่อก็คงเชื่อนะคะว่าเด็ก ว่าสุวรรณาไม่เคยโกหกพ่อ ตรงนี้นะคะพ่อเขาก็เลย ไม่ว่าอะไรอีกนะคะ ตรงนี้สุวรรณาก็รู้สึกละอายแก่ใจนะคะทำให้พ่อลำบากใจมากเลยเมื่อครั้งนั้นนะคะพอโตมาแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำผิด ก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะคะ FC ตรงนี้นะคะ แล้วสุวรรณาก็ลองไปสอบถามชาวบ้านนะคะ ถามข่าวคราว เรื่องราวความเป็นมาที่พ่อได้บอกได้เล่า สุวรรณาไม่ได้คิดว่าพ่อจะโกหกนะคะแต่อยากรู้ข้อมูลนะคะว่ามีใครเขาเจองูจงอาง มีใครเขาเจอ สัตว์ ที่มีพิษอยู่ในคลองที่พ่อห้ามไปหรือเปล่าหรือมีใครกล้าเข้าไปตรงนั้นทุกคนก็บอกว่า ไม่มีใครกล้าเข้าไปเลย ตรงนั้นนะคะ สุวรรณาก็ไม่ได้บอกความจริงเขานะคะ FC ค่ะ ก็ สุวรรณาจะขอจบ คลิปเรื่องงูจงอางนะคะ ที่มีอยู่ในถ้ำในหลืบในคลองที่ สุวรรณาได้ไปอาศัยอยู่ กับพ่อนะทำมาหากินอยู่ที่ตำบลคลองม่วงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เมื่อครั้งตอนที่สุวรรณายังเด็กอยู่นะคะ ค่ะ FC ถ้า มีโอกาสดีๆก็จะนำเรื่องราว ที่มีความตื่นเต้นแล้วก็เป็นความจริงนะคะมาเล่าให้ FC ฟังอีกนะคะ สุวรรณาก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านมากที่กรุณาเข้า มารับชมรับฟัง ในคลิป EP นี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณ FC มากทุกคนที่มีความกรุณากดติดตามกดแชร์กดไลค์ ให้สุวรรณา แล้วก็อีกอย่างก็คือท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆดีๆ ในตอนต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้สุวรรณาก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เมื่อยามที่ท่านเกิดปัญหาก็ขอให้ท่านจงเกิดสติปัญญาแก้ไขปัญหาได้ เมื่อยามที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้ท่านเจอยาดีหมอดี รักษาให้หายขาดโดยเร็ววันนะคะ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ